ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาตรวจชุดทดสอบไฮโดรควิโนนให้ดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเอ่ย มาเริ่มเลยค่ะพี่เป้
มาค่ะ ขั้นตอนในการทดสอบนะคะ ข้อที่ 1 ใช้ก้านพลาสติกปลายมน ตักสารเคมี 1 ช้อน ลงในหลุมของจานหลุมพลาสติกค่ะ
ของเรามีครีมที่จะตรวจ 4 ตัวนะคะ เราก็จะใส่ทั้งหมด 4 หลุม
ค่ะ ข้อที่ 2 ใช้ก้านไม้ปลายแบนตักครีมประมาณครึ่งเมล็ดถั่วลิสงค่ะ แล้วก็วางหยดลงบนสารเคมีเลยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นสังเกตสีที่เกิดขึ้นภายใน 5 วินาทีนะคะ ถ้าพบผลบวกต้องส่งยืนยันกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนื่องจากมีสารอื่นที่ทำให้เห็นสีเขียวหรือน้ำเงินนะคะ ใส่เข้าไปเลย ถ้าเกิดเป็นผลลบเนี่ยจะเป็นสีเดิมหรือเป็นสีของตัวอย่างหรือเกิดสีน้ำตาลหรือสีเขียวอ่อนนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นผลลบนะคะ เราลองสังเกตดูนะคะ ตรงหลังจากที่เราเอาครีมเนี่ยใส่ผสมลงให้มันโดนกับสารที่เราจะใช้ทดสอบนะคะ สีเห็นไหมคะ ไม่มีการเปลี่ยนเลยนะคะ นี่
ตัวนี้มาร์กนะคะ
เห็นไหมคะ อันนี้ทดสอบมาร์กนะคะ
ต่อไป เป็น Whitening Day Cream
เอาเลยค่ะ ตักเลยประมาณครึ่งเมล็ดถั่วลิสงนะคะ ผสมลงไปเลย เห็นไหมคะว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ นี่ อันนี้ day cream นะคะ ค่ะตัวต่อไป
Perfect Night ค่ะ
ค่ะตัวนี้เป็น Perfect Night นะคะ เนื้อสีเขียวอ่อน เอาเลย ถ้าครีมที่มีอันตรายเนี่ยค่ะหรือว่าใส่สารไฮโดรควิโนนเข้าไปเนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะมันก็จะขึ้นเป็นสี
มันจะเปลี่ยนสี
ใช่มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินม่วงน้ำเงินน้ำเงินเข้มเลยนะคะแบบนี้ค่ะคือเป็นครีมอันตรายแต่ถ้าเกิดเป็นครีมที่ปลอดภัยนะคะก็คือว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นสีเดิม
เป็นสีเดิม
ไม่เปลี่ยนแปลงสีมันจะไม่เปลี่ยน
อันนี้สีเขียวก็เป็นสีเขียวเหมือนเดิม
ค่ะเหมือนเดิมนะคะ ตัวสุดท้าย
ต่อไปกันแดดค่ะ
ค่ะครีมกันแดดนะคะ ผสมลงไปเลย โอเค5 วิแล้ว
กันแดดก็เป็นสีเดิมค่ะ
ค่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย ให้เห็นนะคะว่าครีมของเราเนี่ยปลอดภัยทุกตัวนะคะ
มาร์คค่ะ
นี่
day cream ค่ะ อันนี้ night cream อันนี้กันแดดค่ะ
ค่ะ ช่วยอ่านผลให้หน่อย นะคะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวิธีการเทสนะคะ
ก็คือว่าถ้าเป็นผลบวกอ่ะครีมที่มีสารไฮโดรควิโนนจะเปลี่ยนสีค่ะภายใน5วิแต่ของเราอ่ะเป็นผลลบค่ะคือสีเดิมของตัวครีมทั้งหมดเลย
พี่โนน ค่ะก็เพื่อที่จะให้ลูกค้าแล้วก็คนที่ใช้ครีมของเรามั่นใจว่าของเราเนี่ยไม่ได้ใส่สาร ต้องห้ามสารไฮโดรควิโนนลงไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็
คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วก็เราตรวจประหลอดให้ดูแล้วค่ะประหลอดก็ปลอดประหลอดไม่มีประหลอดแน่นอนค่ะคลิปนี้ก็ตรวจไฮโดรควิโนนให้ดูนะคะว่าครีมเราก็ไม่มีไฮโดรควิโนนเช่นกัน
ให้ดู ค่ะ
คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูสเตียรอยด์กันค่ะเดี๋ยวจะตรวจสเตียรอยด์ให้ดูนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ